สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bearzeed Cafe ครับช่วงหมีซี๊ดชวนหิวครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำน้ำข้นกันครับ ซึ่งเราจะมีวัตถุดิบหลักนี่เลย เป็นปีกไก่บนครับนี่เป็นน่องๆมาแบบนี้เลยนะ น่ากินมากๆเลยวันนี้ค่อนข้างเยอะหน่อย ตามด้วยวัตถุดิบต่อไปครับ เป็นเห็ดครับ เห็ดนี่ซื้อมาจากเทสโก้โลตัสนะครับ พริก แล้วก็มีเครื่องต้มยำ มีตะไคร้ ข่า หอมแดง แล้วก็มีใบมะกรูด มีพริกนะครับ แล้วก็มีกะทิด้วย วันนี้ซื้อกะทิขวดใหญ่มาเลยนี่ทุกคน ขวดใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลย แล้วก็วัตถุดิบต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้เลยนี่น้ำพริกเผาครับทุกคน อันนี้เป็นน้ำพริกเผาเผ็ดกลางนะครับ เขามีให้เลือก 3 ระดับเลยนะทุกคน มีเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางนะครับ เราเลือกเป็นเผ็ดกลางเพราะว่าบ้านเราเนี่ยกินเผ็ดกลางๆนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่อมาจะเป็นผงปรุงรสครับนี่ แล้วก็ผงมะนาวครับ วันนี้เราหามะนาวสดไม่ได้เราก็เลยใช้ผงมะนาว แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่มันจะหอมกว่าน้ำตาลทรายนะ ใช้น้ำตาลปี๊บเนี่ยจะทำให้ต้มยำของเราเนี่ยอร่อยมากขึ้นครับ เดี๋ยวเรานะครับ ไปลงมือทำกันเลยครับ โอเคครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือหม้อต้มครับ หม้อต้มยำเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆชอบกินน้ำเยอะๆเนี่ย ก็สามารถใส่ลงไปเยอะกว่านี้ได้ แต่ว่าระวังรสชาติมันจะเจือจางนะ แต่ไม่เป็นไรเราสามารถปรุงทีหลังได้ครับ เราก็ต้มน้ำหม้อนี้นะครับ ให้เดือดก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังต้มน้ำอยู่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแป๊บนึงนะ โอ้ทุกคนเกือบลืมน้ำปลาเนี่ยดีนะว่าพี่สาวเตือนว่าคุณจะไม่ให้ต้มยำของคุณเนี่ยมันมีรสชาติเค็มเลยเหรอ โอ้ได้มาแล้วครับน้ำปลาครับนี่ ได้ข่าวว่าวันนี้คุณไม่สบายใช่ไหมครับ คุณปวดหัวหน้าตาคุณเลยไม่สบอารมณ์ใช่ไหมครับวันนี้ คุณเลยไม่ค่อยพูดอะไรคุณเลยพูดน้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำเองครับวันนี้ ตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มที่จะเดือดแล้วนะครับ มีฟองขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงน่าจะเดือดแล้วแหละ นี่ทุกคนดูควันหน่อยครับ ควันน้ำใกล้จะเดือดแล้วครับ พัดมา นี่พัดมาทางนี้เลยเพราะว่าลมมันมาจากทางนู้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปเลยนี่ เทลงไปเลยเนาะ
เทเลย
มันจะกระเด็นโดนมือไหมเนี่ย นี่ครับ แล้วเราก็คนนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่กะทิลงไป
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิลงไปนะทุกคน นี่เทกะทิลงไป ต้องคนด้วยนี่ ลืมแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ทำการปิดฝาต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ในหม้อของเราก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่ไก่ของเราลงไปนะครับขออนุญาตใช้มือนะทุกคนผมล้างมือแล้วนะ นี่ใส่ลงไปเลย ไก่ของเราแบบใหญ่ <laughs> เกือบหลุดมือไก่ของเรานะครับค่อนข้าง ชิ้นใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ อวบๆเลยนะครับ อวบๆแน่นๆเนียนๆเลย ใส่ลงไปเลยครับค่อยๆใส่ลงไประวังกระเด็นโดนมือนะค่อยๆหย่อนลงไปนะทุกคน นี่ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักพักหนึ่งแล้วเราจะมาทำการปรุงรสกันแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะครับ อันนี้นะครับจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยทุกคนตอนนี้ เขาส่งกลิ่นหอมมากๆเลยกลิ่นหอมสมุนไพรเครื่องต้มยำที่เราใส่ลงไปนะครับแล้วก็หอมกะทิด้วยโอเคครับทุกคนเราจะมาถึงขั้นตอนการปรุงรสกันแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเปิดฝาพริกเผา นี่พริกเผาของเราน่ากินมากๆเลยเราก็ตักเข้าไปเลยทุกคนนี่ เอามาใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยใส่ไหลอ่ะ ใส่ไปก่อนนะครับสัก2ช้อนนะเดี๋ยวก่อนคนนิดนึง ให้มันลง โอเคและเราก็ใส่ผงปรุงรสตามลงไปหมดเลย นี่ เคาะหน่อยเคาะหน่อยมันจะได้ลง แล้วก็ ผงมะนาวครับ อันนี้จะเป็นผงมะนาวนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้มะนาวจริงๆแล้วเรามีผงมะนาวครับแล้วก็ไม่เหม็นด้วยเหมือนมะนาวจริงๆเลยเดี๋ยวเราใส่ลงไปประมาณ1ช้อนก่อนเนาะ
อืม
นี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสกันอีกทีนึงต่อไปจะเป็นน้ำตาลปี๊บครับทุกคน ใส่ครึ่งเดียวก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะหวานไป โอ้ย ไม่ลง <laughs> ติดไม่ลง นี่ใส่ลงไปแล้วน้ำปลา นี่เดี๋ยวขอใช้ช้อนในการตวงนิดนึงนะ ใส่สัก3ช้อนก่อนไหม
อืม
2 3โอเคครับเดี๋ยวก่อน คนนิดนึง นี่นะครับ โหกลิ่นหอมมากๆเลยอะ แบบน่ากินมากๆเลยทุกคน จริงๆมันทำไม่ยากเลยนะทำง่ายมากๆเลยแค่เรามีเครื่องต้มยำแล้วก็มีเครื่องปรุงรสของเขาแล้วเราก็เอามามิกซ์ใส่รวมกันในหม้อเนี่ยง่ายมากๆเลยแล้วก็เป็นเมนูเด็ดที่ใครๆหลายคนเนี่ยก็ชอบด้วย โอเคครับในส่วนของการปรุงรสชาตินะทุกคนถ้าใครชอบกินเข้มข้นนะก็สามารถใส่พริกเผาเพิ่มลงไปได้อีกใส่กะทิเพิ่มลงไปได้อีกนะครับแล้วก็ปรุงรสน้ำตาลน้ำปลามะนาวเนี่ยได้ตามใจชอบเลยคุณชอบกินรสไหนเนี่ยจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่เห็ดลงไปครับนี่เป็นเห็ดออรินจิของเราที่เราหั่นมาแล้วนี่เทลงไปหมดเลยนะ
หมดเลยหมดเลย
โอ้โห <laughs> กระเด็นนะครับกระเด็น นี่กดลงไปนิดนึงโอ้เป็นต้มยำหม้อ ยักษ์มากๆเป็นต้มยำหม้อไฟ หม้อนี้ขายกี่ร้อยดี อะ
200
ขาย200เหรอจริงเหรอคุณผู้ชมว่าหม้อนี้ขายกี่ร้อยขายได้กี่ร้อยดีอะ คอมเมนต์มาบอกเลยดิแต่อย่าคอมเมนต์มาด่ากันนะไม่เอานะ <laughs> นี่
มอยาก
ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้มให้มันเดือด แล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกกับใบมะกรูดลงไป ขั้นตอนต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปพริกนี่เดี๋ยวขอใส่ครึ่งเดียวก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่หั่นเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะเผ็ดมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามันฉุนแบบฉุนจนจามเลยอ่ะ เดี๋ยวขอใส่ครึ่งเดียวก่อน นี่ใส่ลงไปเลยครับนี่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะกินเผ็ดมากกว่านี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มลงไปในชามของเขาเอง แล้วก็ใบมะกรูดนะครับนี่ใบมะกรูด โอเคครับใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ โรยลงไป นี่ใบมะกรูดสีเขียวน่ากินมากๆเลยทุกคน นี่ครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็คนให้มันเข้าที่หน่อยเนาะ ปิดเตาได้เลยไหม
อืมปิดเลย
ปิดเตาได้เลยครับนี่ปึ้ง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตต้มยำน้ำข้นปีกไก่บนของเราดีกว่าครับว่ามันจะน่ากินแค่ไหนไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะชิมหน่อยนะว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่ชิมน้ำเปล่าเลย จะให้ชิมน่องไก่ก็คงไม่ไหวถูกป่ะเพราะว่าน่องมันใหญ่มากแล้วมันน่าจะร้อนมากด้วย เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน เข้มข้นอร่อยเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มกำลังดีเลยครับ สำหรับการทำต้มยำน้ำข้นในวันนี้นะครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับยังไงนะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกับเมนูต้มยำน้ำข้นปีกไก่บนครับยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Bearzeed Cafe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่กับช่วงหมีซี๊ดชวนหิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ